คลิปนี้ยายธรสิกระเตงลูกไปเข้าสวนอินทผลัมค่ะพี่น้องขาอยู่ใกล้ๆบ้านยายธรนี่แหละบ่ได้มาจักเทีย ไร่วิทยาอินทผลัมค่ะพี่น้องห่างจากบ้านยายธรนี่ก็
มันขายรุ่น
บ่ถือว่าไกลขี่รถคราวเดียวก็ถึงค่ะพี่น้องนี่ได้ยินแต่เพิ่นว่าบ่ได้มาจักเทียพี่น้องพอตะลงรถพี่น้องขาเบิ่ง
โลละสองร้อยบ่พอ
หลายอยู่ตัวนี่สวนใหญ่อยู่ตัวนี่สะดอกว่านั่นน่ะนี่กระเตงลูกเต้ามาค่ะพี่น้องลูกชายสามคนของยายธรนี่แหละค่ะเห็นบ่นี่มาแล้วก็มาพ้อเนาะโอ้ยก็ว่ามันสวนน้อยๆพี่น้องขา โพดโพแต่ละต้นแต่ละสวนแต่ละอันนี้ค่ะพี่น้องคักคักขนาดเลยนี่มึงเนี่ยโอ้ยบ่ได้มานำเพิ่นจักเทีย เดี๋ยวสิไปเบิ่งต้นนี่พี่น้องคะที่เพิ่นห่อๆไว้เนี่ยมึงเนี่ยแต่ละท่วนแต่ละจันเพิ่นเอิ้นจันเนาะค่ะเนาะ คือจะบิ๊กจะใหญ่แค่ไหนพี่น้องคะ แล้วแล้ว <laughs> ป้านมุดเข้าไปดูคือมันสุกเบิดแล้วเด้ค่ะเนี่ยคือสุกแล้วเด้เนี่ย แต่มันติดฝนเพิ่นว่ามันติดฝนมันก็เลยเพิ่นก็เลยห่อไว้ จ๊ะเอ๋ โอ้ยมันย้อนแสง มีแต่จันใหญ่ๆโตๆมุกๆเลยพี่น้องค่ะ ที่สำคัญก็สิเห็นเจ้าของสวนมาแลนรับจังสิค่ะพี่น้อง หมาไทยหลังอานหมาพันธุ์ไทยหลังอานขี้ดื้อขี้ดื้อมาตัวนี้ซื้อมีตังพะนะเจ้าของสวนเพิ่นว่าพี่น้องนี่นะแต่ที่สำคัญพี่น้องเพิ่นปลูกฮอดหมากทุเรียนได้เดี๋ยวนี้นะ บุญน่ะมีทุเรียนต้นใหญ่แล้วด้วยเพิ่นว่าดอกดกดกแต่ว่ามันบ่จับเพิ่นว่าบางหันเสียดายว่าซั่นวันสิได้บักหลายเพิ่นว่าบ่สมดอกคือแม่นท่วงมันออกดอกเพิ่นว่ามันโทมยามร้อนพี่น้องมันเลยบ่จับดอกต้นใหญ่คักเลยเด้ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะแต่ละต้นนี่นะอู้ภาคอีสานเด้อนี่ กิอำเภอสะไครจังหวัดหนองคายพี่น้องขามีต้นหมากทุเรียนแล้วเนอะนี่มีสวนอินทผลัมแล้วก็ต้นหมากทุเรียนค่ะพี่น้องผู้ต้นผู้นี้ใหญ่คักเข้ามาสวนอินทผลัมต่อค่ะพี่น้องยายธรก็ซองแม่มันสุจันเลย <laughs> อ่อนซ้อนค่ะพี่น้องมีแต่อันบักใหญ่ๆมีแต่จันใหญ่ๆแม่ซองเข้าไปเนี่ยสุกเบิดแล้วเด้เพิ่นห่อไว้เพราะว่ามันฝนตกเพิ่นว่าฝนตก สาม สี่ ห้ามื้อนี่พี่น้องตกดินอยู่จังซี่นะเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยบ่โซ่ให้เบิ่งมันสิอันนี้เนาะมันสิเสียหายกับหน่วยมันนะพี่น้องนี่นะ มีแต่ใหญ่ๆต้นนึงเนี่ยแต่ว่าสวนนี่เพิ่นเปิดหลายปีแล้วเด้บ่ได้มาจักเที่ยได้ยินแต่เพิ่นว่า ได้ยินแต่เพิ่นว่าได้ยินแต่เพิ่นเว้าสู่ฟังมื้อนี้ก็เลยเออไปเบิ่งกันนะเพิ่นว่าหวานหวานปีนี้พี่น้องอืม เจ้าของสวนเพิ่นก็มา take care อยู่เด้ค่ะพี่น้องเพิ่นเหลียวเบิ่งเฮาให้ย่างเบิ่งคักๆแล้วเพิ่นก็สิย่างมานำก้นค่ะพี่น้องเพิ่นมา take care
เพื่อนอะไรแต่ต้นยังไม่ฝาด
แล้วเพิ่นก็ปิดให้กินให้ซิมค่ะพี่น้องคะอ่าว่าซิมนี่ซิมอยู่สวนจนจนอิ่มพี่น้องโพดโพหลายเบิ่งแน่พุ่นน่ะ ต้นนี้เพิ่นว่ามันเพาะเมล็ด
เริ่มสุกแล้ว
เพาะเมล็ดมันเป็นจังซี่เด้อเพิ่นก็สิเอาให้ซิมเด้อเป็นจังซี่เด้อค่ะพี่น้อง
ดูนะลูกนี้นะ เริ่มสุกแล้ว ตอนก่อนก็นั่นเราจะเก็บออก
ต่าง อันนี้อันนี้ขายคือ
อันนี้อันนี้เพาะเมล็ดค่ะพี่น้องคะอันนี้เพาะเมล็ด
นี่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  นี่ปลูกจากต้นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ นี่ปลูกปลูกจากต้นที่
อืม มันจะกรอบแต่ว่ามันจะฝาดอยู่เนาะ
ติดฝาดนิดหน่อย
อืมมันจะติดฝาดเฉพาะเมล็ดมันจะติดฝาดพี่น้อง
ติดฝาดแล้วถึงค่อยๆหวาน ซึ่ง
อืม
ซึ่งจริงๆเขาเรียกว่า
ฟินเลย <laughs> กินหัวสวนฟินเลย
มันทำ มันทำตลาดไม่ได้แต่ยังไม่สุก คือถ้าไม่สุกมันจะฝาด
มาชิมถึงสวนเลยพี่น้องขามาชิมถึงสวนเลยอร่อยมาก อืมเรา ลูกเต้ายายธรก็พากันยืนกินอินทผลัมอย่างเพลินเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ต้นนั้นต้นนี้เพิ่นก็เอาให้ซิมเด้บ่แม่นเฮาสิไปเก็บเองได้เกรงใจเพิ่นเดี๋ยวยายธรสิขึ้นซิมต้นนี้เบิ่งค่ะพี่น้อง
ลูกดำๆนิ่มๆนะครับ
ดำๆเลย
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่น้องขา
ไหนลูกดำ
ลูกดำดำ
นั่นแหละครับ ลองกินดูครับ
ๆโอ้สวยจังวะแม่ นี่ไง
กินเดี๋ยวเดี๋ยวกินจากต้นดีกว่า ยายธรจะกัดให้ดูนะคะ
อะไรจ๊ะจอย
แซ่บตำใด
น้ำหมดเหรอ โอ้ยไหลแรงขนาดนั้นจะมันค้างหรือเปล่า
อืม
แม่สีสวยจังวะ แล้วก็โชว์สวนหลังกัน
ฟิน
นี่ไงมาถึงแล้ว
มากินกับสวนอย่างฟิน
นี่นี่ดำๆนี่นี่นี่
คุณวานลูกนี่สุก
ใช่นี่ละ นี่จะรสชาติของสายพันธุ์นี้ที่กินต้องอย่างนี้
โอ้ สุกดำอันนี้ถ้าสุกแล้วก็จะดำพี่น้องนี่ดำเลย
ลองกินดูรสชาติ
อืม มันหวาน
อร่อย
มันสุกนะอันนี้มันหวานเจี๊ยบเลย
<laughs> นี่แหละ
ฟินมากเลย
<laughs> นี่แหละความสุขอันนี้ละอร่อย
กินกับสวนฟินมากเลย พี่น้องขาบังดู กล่องนี้ห้าสิบบาท
ครึ่งกิโล
พี่น้องขาครึ่งกิโลห้าสิบบาทมาซื้อเอานาสวนเลยค่ะพี่น้องถูกแห้งกินจนอิ่มซิมจนอิ่มพอจะได้ซื้อเต็มท้องแล้วพี่น้องห้าสิบบาทมึงเนี่ย ถูกมาก
สดๆเลย
สดๆเดี๋ยวก็แบบ
ต้นเลยอะ
เยี่ยมเยี่ยม แล้วก็บ่พลาดค่ะพี่น้องค่ะมาถึงห้อสวนเหมาเป็นจันเลยค่ะ เอาไปให้พี่น้อง <laughs> ไปไว้กินนานๆค่ะพี่น้องโดนๆในมาสวนเถื่อมันก็ราคาดีกว่าข้างนอกค่ะนะ มาซื้ออยู่หน้าสวนนะคะพี่น้องเอาจันนี้เลยยายธรนะคะ ยายธรเหมาพวงนี้เลยค่ะ พวงใหญ่ๆบิ๊กๆเจ็ดกิโล
ไม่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 หันตาชั่งไปทางโน้น
เหมาไปแจกพี่น้อง เหมาไปแจกพี่น้องเพราะว่ามันหลายแห้งค่ะพี่น้องขานี่ยายธรซื้อทลายนี้
เดี๋ยวว่าเชื่อ
เจ็ดกว่ากิโลค่ะพี่น้องขาหน้าสวนถูกๆแถมอีกอาญะเพิ่นว่าน่ะนะค่ะพี่น้องขานี่น่ะ
สุดยอด
เอาไปฝากพี่น้องค่ะ ไปฝากพี่น้อง ย่างดีเลยค่ะพี่น้องค่ะพ่อมาเลาะเล่นอยู่ดอกสวนอินทผลัมเมื่อเบิงเพิ่นปลูกโอ้ยแต่ละจันโพดโพพี่น้องก็มีแต่อันใหญ่ๆมีแต่เป็นตาอ่อนซ่อนค่ะพี่น้องนี่นะเพิ่นก็เปิดให้เบิ่งเจ้าของสวนเพิ่นก็ต้อนรับดีดีพี่น้องค่ะผู้ใดอยู่ไปอยู่ไกลวิทยาอินทผลัมเด้ออำเภอสะไครจังหวัดหนองคายค่ะพี่น้องเพิ่นมีป้ายบอกทุกระยะทางเลย